มาดูความสำเร็จของน้องๆกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะน้องๆโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตครับ ซึ่งเขาได้มีการจัดงานวันแห่งความสำเร็จครั้งที่ ยี่สิบหก ครับ ให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตครับ ทางด้านของเครือข่ายและก็ผู้ปกครองครับ ได้ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานวันแห่งความสำเร็จครั้งที่ ยี่สิบหก ครับ ให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยประถมศึกษาปีที่ หก ครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน เพื่อที่จะให้ทางโรงเรียนและก็ผู้ปกครองได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษาครับ แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์สายใยครับ อันดีระหว่างโรงเรียนศิษย์นะครับ รวมทั้งเป็นการที่จะให้นักเรียนนะครับได้ตระหนักถึงการพัฒนาศักยภาพของตนเองและแสดงความขอบคุณต่อครูบาอาจารย์ที่ได้ประสาทประสิทธิ์วิชา ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอันดีให้กับนักเรียน จนกระทั่งนะครับสำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่ หก พร้อมที่จะไปศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาครับ
โดยมีนายวิลาศปริญญานิยมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตได้เป็นประธานในการมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษา รวมไปถึงยังกล่าวให้โอวาทกับนักเรียนนะคะ แล้วก็มีนางมโนรีศรีสมัยประธานการจัดงาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต คณะครูและผู้ปกครองมาร่วมแสดงความยินดี และก็รับชมการขับร้องเพลงประสานเสียงของนักเรียนค่ะ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตก็กล่าวแสดงความชื่นชม ความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของทางโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตทุกคนที่ได้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความสำเร็จและความก้าวหน้าที่นักเรียนทุกคนปรารถนาสำเร็จได้เพราะนักเรียนทุกคนมีความตั้งใจ มีความรับผิดชอบในทุกๆด้าน แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นที่รักของครูบาอาจารย์พ่อแม่เพื่อนๆทุกคนค่ะ
และนอกจากนี้นะครับทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับได้ตระหนักเสมอว่าประกาศนียบัตรที่นักเรียนได้รับในวันนี้นะครับเป็นเพียงหลักฐานที่แสดงถึงการผ่านการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่านั้น ยังไม่สามารถที่จะเป็นหลักประกันในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตที่ดีได้ จึงควรที่จะพยายามในการหาโอกาสศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ด้วยความวิริยะอุตสาหะตามศักยภาพแห่งตนเองนะครับไปอยู่เสมอ รวมถึงการยึดมั่นในหลักความดีมีคุณธรรมจริยธรรมประพฤติเป็นคนดีของสังคมเพื่อที่จะเป็นกำลังเข้มแข็งของประเทศชาติต่อไปครับ